คลองท่าทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคลองที่อยู่หน้าฝาย มีความสำคัญต่อการเกษตรและการดำเนินชีวิตของชุมชนท้องถิ่น แหล่งน้ำสายนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตร แต่ยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับชาวประมงในพื้นที่ รวมถึงการอุปโภคบริโภค อย่างไรก็ตาม ปัญหาการสะสมของตะกอนและวัชพืชทำให้การไหลของน้ำมีความไม่ต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการเพาะปลูกของเกษตรกร และการใช้ชีวิตของผู้คนในชุมชน เพื่อแก้ปัญหานี้ กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า โครงการชลประทานสุราษฎร์ธานี ได้เข้ามาดำเนินโครงการขุดลอกคลองหน้าฝาย คลองท่าทอง โดยมีวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูและพัฒนาคลองให้กลับมาไหลเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรับน้ำได้มากขึ้นในช่วงฤดูฝน และเก็บกักน้ำได้มากขึ้นในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งการขุดลอกคลองไม่เพียงแต่จะช่วยกำจัดตะกอนและวัชพืชที่กีดขวางการไหลของน้ำ แต่ยังเป็นการคืนชีวิตให้กับระบบนิเวศในคลอง ทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้น
บริเวณหน้าฝายคลองท่าทองเนี่ยประกอบด้วยฝายคลองท่าทอง แล้วก็ฝายคลองสักนะครับ มารวมกันที่บริเวณหน้าฝายคลองท่าทอง แล้วนำพาตะกอนดินมาทับถมนะครับ เนื่องจากหน้าฝายเนี่ยมีพื้นที่น้อยในการเก็บกักน้ำเราจำเป็นต้อง ขุดลอกตะกอนดินนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ ไว้เก็บกักน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง เพราะว่ามีพื้นที่เพื่อการเกษตรตั้ง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะครับ เลยทำให้เราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งให้เพียงพอ
วิธีการก็ขุดลอกตะกอนดินที่ทับถมประมาณเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ช่วงฤดูแล้งครับสำคัญ เพราะว่าจะได้ความจุของน้ำ ที่เก็บเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะส่งให้เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งครับ แล้วก็บรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนด้วย
น้ำในพื้นที่ถ้าพอหน้าแล้งฤดูแล้งน้ำมันจะไม่เพียงพอ ถ้าพอหน้าฝนมันก็มาก กรมชลนั้นมา จัดเรื่องระบบน้ำ กับให้หน้าแล้งมีน้ำใช้ครับผลผลิตดีขึ้นมากกว่า มากกว่าเท่าตัว
ผมก็รู้สึกดีมากครับ เพราะว่า ถ้าชาวบ้าน <laughs> มีน้ำใช้ ผมก็หายห่วง ถ้า ทำอะไรให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ ผมก็ยินดีทำเต็มที่ครับ
ด้วยความมุ่งมั่นของกรมชลประทาน และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน คลองท่าทองจึงกลับมาเป็นแหล่งน้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในอนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน